อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม อ่ะ เอฟ ซี พระทองแหล่คนเดิมอ่ะมื้อนี้มาศาลปู่ตาเลยครับ หนุ่มอามมาวินปะต่อย
แมงแมงแม งสวัสดีครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ผมพ่อทองแหล่คนเดิมด้วยอ่ะมีมากันสี่คนสี่ช่อง
ท่านนะครับผม
เบาเขียดมั้งนะครับเนาะผู้ชม
ท่านผู้ชมครับวันนี้
นะครับเด้อนี่
มาวินชาแนล
นี่แหละครับ พ่อทองแหล่ใส่ไฟสายตัวเดียวนี่แหละเพราะว่าไฟ
ก็ พ่อทองแหล่
บ่มีเนาะครับเนาะไฟพ่อทองแหล่ชาร์จบ่เข้า นี่ครับท่านผู้ชมนี่ศาลดอนปูตานี่ให้โชคให้ลาภแม่น นี่แหละครับเนาะนี่แหละมองนี้
ช่องมาวินมานะครับผมนะ
รถมาวินชาแนลนะครับเนาะ
หมายเลขทะเบียนเดิมเหมือนเดิมตามที่เคย
ไปท่านผู้ชม
สองหก
ไปขอโชคขอลาภพร้อมกันนี่ปูตานี่
สี่สาม
นะครับเนาะ
อ่าบ่แน่เด้อท่านผู้ชมเลย
ครับ
รถเป็นมาเฮงๆปังๆด้วยครับผม
ครับ
นะครับผมอืมบ่แน่นะครับบ่แน่เด้อแบบนี้บ่แน่เด้อครับผม
ที่ ครับ
ครับ
เพิ่นให้โชคให้ลาภปที่นี่มาขอเพิ่น เออ
อ้าว
งวดสิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกท่านผู้ชมไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไปขอพร้อมกัน ไปครับไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปทักทายกันอยู่พุ่นครับท่านผู้ชม มา อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับน้องผู้ขามาดีมากงาม ทีมงานนุ่มอ่ามคนเดิมพอทองแหล่คนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซน
เอาพ่อ
ครับผม
ไอ้ อีหยังนี่
ขี่นก
อ๋อ
โอ้ห้อยนกมันนอนนะ
เออ ว่ามัน นึกว่าอีหยังได้ล่ะมีบ่ล่ะ
ดอนปูตาเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมพ่อพ่อ
ท่านผู้ชม
เพิ่นยามใดเพิ่นก็ มาหม้อง
มาครับ
จะลืมไปพอเลขเคยเข้าหมู่นี้เด้ที่ว่า
เอาออกแมงมุมใหญ่
มันอีหยังที่ไสอ่ะ
ใช่ล่ะ
นั่นนั่นนั่นน่ะ
ไส
นั่น นี่ อยู่เขี้ยไม่น่ะ
อยู่เขี้ยวไหมพอนะ
ปาดโทปาดโอ้ย
ตาเหลี่ยมมาบๆอยู่น่ะ อย่าไปบายมันเด้อ
ครับ
แมงมุมยักษ์
นี่ละมองนี้ละเพิ่นว่า
แมงแมงมุมใหญ่
<coughs> ขออภัยครับเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมาได้ขอเอ้ยมาได้ขอเอ้
ท่านผู้ชม
โอ้ตกใจเบิ
ย อุ้ยตกใจ
นี่แหละครับอย่าตื่นอย่า
ดมาเด้อ
เบิดหมดที่นี่
ถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะท่านผู้ชม
บักกอกมันขึ้นรถถึงแม่นแท้แท้บักกอกนี่เนอะ
นี่แหละครับ บ่ฮู้นี่ บ่แถวนี้มีต้นมะกอกเลยครับ
ต้องบักกอกได้อาวินต้องบักกอกหลายดิ
ท่านผู้ชม
เออ
แถวนี้มีต้นมะกอก
กำลังสิเบิ่งอัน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 แมงมุม
อย่าไปบอกใครเด้อ
หึ
แต๋วแตกเลยบางหันนี่
นั่น
คันเว้า
เออ
แล้วแตก
เออ
นี่เนาะค่ะแมงมุมยักษ์แมงมุมใหญ่
กำลังเบิ่งแมงมุมยางดีแหม่
ฟ้าตาเหลี่ยมเลย
ก็แม่นติ
หึ
ตาบัน
ตาบันบ่
อืม
ตาแมงมุม
อ๋อ
อืมครับ
แต่ว่าอย่าไปบายเด้ออย่าอย่าอย่ามันเจ็บ
ชัดแท้วะ
ผู้อาวินเฮ้ยนั่นท่านผู้ชมโอ้โหอาต่อยเห็นแล้ว
เฮ้ย โอ้งาใหม่หล่นลงมาเลย
อาต่อยยาไม่เห็นแล้วไม่อี
อืม
โอ้พ่อชัดๆเลยว่ะพ่อ
อืมนี่เนาะค่ะกับดอนปูตาเฮ้ยพอท้องแล
อืม
เอาเลเลขมองนี้ยังยัง
เดี๋ยวก็เห็น
เล็บมึงนี่เคยออกแล้ว
อยู่นี่
นี่ก็เห็นเลขอยู่นี่เลยเนาะ
พ่อมึงนี่พ่อ
นี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะทวงมือเจ้าเบิ้ง ท่านผู้ชม มามาทวงให้
เอานุ่มอาม
มาทวงซอยไข่นะไว้
เอาเอาวินเอาวินเคลียร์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 
เอาเอาเอา ใหญ่วินบางเกี้
เดี๋ยว
เคลียร์ติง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 
ยข้างหลังเจ้านี่น่ะ
เคลียร์ติงเคลียร์ติงพ่อ
อ้าว
เคลียร์ติง
กำลังเบิ่งเลขอยู่ไหม
เออ
เคลียร์ติง ไปพ่อไปยัง เอาตัวเลขมันยังอยู่ตรงไหนเจ็ดห้าเก้า
แต่ว่า แมน เฮ้อเออ
นี่เจ็ด
ปอต่อย
นึกว่าแม่นหนึ่ง
ห้าเก้าห้าเก้า
ปอต่อย
นี่เหลือเจ็ดหาเก้าฮะ
อืม
นี่แม่นี่แม่นี่แม่
อันใด
ท่านเห็นคือไข่บ่
เอ้ยยัง
โอ้ยเห็นเป็นตัวเลขนั่นน่ะอยู่ในหันในกล่องพอท้องเลเห็นชัดเลย
นี่มองนี่ หวายยังฉันเลยสามตัวเลยไปเบิ่งกันนะ ดูครับเนาะ นี่แหละต้นนี้แหละมันเคยให้ได้โชคให้ลาภ
ครับที่ดอนปูตานะครับท่านผู้ชมนะ
นี่ครับเด้อ
มาขอโชว์ขอลานะครับ
ปูตา
ของงวดวันที่สิบนะครับธันวาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่านี่ครับแต่เขาไปเห็นใบตองเป็นว่า มาไว้ท่านผู้ชมเนาะ นี่คือด้านหลังของศาลปู่
เอาเบาเขียดเดี๋ยวอัน
นี่
เดี๋ยวอัน จะเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงตัวนี้ไปนะครับ
นี่เลขอะไร
เราดูนะ
มันยัง
เรื่องเลขไอ้
เจ็ดห้าเก้า
ตรงนี้เรื่อง
หืม
ไม่จอเห็นแบบนี้ก็
เจ็ดห้าเก้าเนาะค่ะเนาะเลข
เมนบ่
จินตนาการมึงเอานะครับผมเนาะ
แม่น
เจ็ดห้าเก้าติ
งานเขาเต็มเต็มเลยนี่
อ่า
อืม
เป็นงาใหม่เนี่ย
ตรงนี้
แต่ว่าเป็นตัวเลข
ไม่ขัดดอกไฟนะครับเพราะว่า
เจ็ดห้าเก้า
เห็นไหม
อืมครับท่านผู้ชม
ดีครับผม
อืมเราได้หมดบอกนะคะท่านผู้ชม
ด่างโอเคครับ
เอ้า
ขอโชคขอลาภ
อืม
โอ้ย เบาเขียดโอ้ยพอต้องเรียตื่นเบิด
โอ้ยตกใจเบิด
ลากกันลาก
เบาเขียดมาดึงบ่บอกโอ้ย
โอ้โห
เอา
อยู่ๆก็มาดึงพวดพลาดบ่ได้บอกให้ก้าวกันเนาะครับเนาะอืมตกใจเบาเขียดดึงตัวนี้บ่หัน
โอ้ยเนาะ โอ้ยตกใจเบิดเลย นี่ไงก็ตกใจอยู่เรื่อยเลย
เอามาที่นี่ท่านผู้ชม
นี่เนาะฮะ
มา กวากล้นติ
ระวังสะบัดกอกนะพอบอก
กวากล้นระวังเด้อครับเด้อกวาก
อันนี้เป็น เจ็ดศูนย์หรือหนึ่งศูนย์นะครับท่านผู้ชม
อืม
ไม่มีอะไรนะตามนั้นนะครับตามนั้นนะเป็นความเชื่อ
เดี๋ยวเก็บบักกวากเมียน้ำบาเมียบ้านน้ำเด้อ
อย่ารบหลู่
มันล้นดังปานนี้
เยอะนะครับที่นี่
ครับนี่เด้อครับเด้อ
เคยให้ของมาเรื่อยๆเนาะ
ถ้วยซ้ำเพิ่น ปูตา
มาขอเพิ่นยามใดก็ให้มา
นี่ยังวะ
เอามาที่นี่ไป ตั้งกล้องไว้ไล่
เออนี่ยังเนาะ โอเคเดี๋ยวเขามาขอเพิ่นเอา
คือเป็นสี คือเป็นสีเป็นแปลงเนาะอ่านเนาะ
เออมือนี่เป็นสีเป็นแปลนจังไดบ่
เพิ่นมาตัวเพิ่นมาทำความสะอาด
เพิ่นมาทำความสะอาด
ครับเพิ่นมีมีเพิ่นได้โชคได้ลาภ
แม่นอีหยังอยู่เทิงๆนี่ ระวังหล่นใส่หัวเด้อน่ะ
นี่แหละคือปัญหาแต่ว่าไงล่ะ อ่าเดี๋ยวเตรียมของเข้าไหวขุดมาใหม่ล้นครับขุดมาฆ่าเลยครับทุกคน
งาใหม่ แม่งเข้าตา
ไป มา
ไปเนาะค่ะท่านผู้
ไปนะครับ
ตั้งกล้อง
ชมเดี๋ยวไปเตรียม
เตรียม ถูก
อ่ะเตรียมขอเพิ่นครับท่านผู้ชม
นะ
บอกก้าวเพิ่นบ่ได้มารบกวนอีหยังนะเนาะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ชมครับท่านผู้ชม
จ้องเขาต้องเรียกคนเดิมครับ
ช่อง
สวัสดีทางพ่อตรงไหนครับทางมา
ทั่วโลกนะครับเนาะมา มาขอพร้อมกัน
ช่องพ่อทองแหล่ด้วยนะคะ
ไปไหม
เอาเอาเอาไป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 เอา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 ดับแม่
ไปไหม ไปไหมโอ้ ไปดับดับดับโอ้
โอ้ย
หมดเป้าใช่ไหม เป่า
โอ้
เป่า เป่า
โอ้
โอ๊ย
โอ้ย
ปาดใหม่
ไฟไหม
ว้า
คือใหม่คือ
โอ้ย
บ่ถือถือเทียน
โอ้ติเทียนมันตั้ง
อืม
หึ
เออนี่คือมันคือคือเลขเลย
ฮะ
ใช่ไหมใส่ใส่เทียนไหมอ่ะ
เอา
เป็นไปได้เบิดเป็น
เลขแปดตัวนี้
เลขด้วยนี่
ไปได้เบิด
เลขกระเทียนหน่อย
เนาะครับเนาะ
เอา
เลขด้วยอ่ะ
เอาเปิดเปิดเปิดเบิ่งกันน่ะ
เนี่ย
มันเป็นภาษีซื้อว่า
เป็นไปได้เบิด
เอาตรงเด้อ
เลขขึ้นนี่
หึ
แต่ว่าแปดแปดกับแปดหก
น่ะ
อืม
เอา
อีหลี
เมียนด้วยนี่
โอ้ย
เกิดขึ้นได้เบิด
นี่
แย่งแย่งแย่งเบิ่งกันน่ะแย่งไฟเบิ่งกันน่ะ
นะครับท่านผู้ชม
เออ
เป็นขิว
โอ้ยหิววะมาบ่ายทางใหม่บ่ที่นี่
จิ๋ว
เหม็นขิวเลย
จิ๋ว
เออ
เออ
อืม
เป็นยางป่ะ
อืม
โอ้ย
ระวังระวังแน่ระวังแน่เออเออ
อืมนะครับนี่เป็นเป็นแปดเป็นแปด
อ่ะเดี๋ยว
นะครับ
เก้าหรือแปดหกก็ได้หรือแปดศูนย์ก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืมนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว คอยมาซองให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวจังซองเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหันกล่องให้เห็นไป
เอาไฟใหม่เทียนโอ้ไฟใหม่
เปิดเห็นพอต้องแลนะ
อีหยังก่อใบพาน
นะครับอ่า
อ่านบ่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะนะครับท่านผู้ชมวันนี้ เรามาขอโชคขอลาภที่ศาลดอนปู่ตานะครับที่ศาลดอนปู่ตากันงวดงวดนี้
ค่ะ
สิบหก ธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับขอให้มุเจ้าโปรดไซ
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
ใช่
หรือรับเบิ่งเท่านั้นนะครับผมนะ
ครับผม สำหรับตัวเลขนะครับ
อ่า
แมนบอสเขาต้องแล
คนหันไฟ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 ใหม่ข้าง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม
อ๋ออันนี้จุดเทียน
ให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความเสียส่วนบุคคล
ผมเชื่อ
อืม
นี่
ความเตี้ย
สมด้วยความสมด้วยความบันเทิงเท่านั้น
เจ้าสิไปเสียไปเส้นผู้ใด
อืม แต่ว่าคิวเนี่ยหา
ครับ
เออ
วินไม่พันคิวเลย
หิวแมน
เนี่ย
ชิวเนาะ
ผ้าเป็นพลาสติก
อืม
บ่บ่ได้ตั้งใจเลยครับท่านผู้ชมคือ
เทียนเท่าจุด
พอดีเทียนเทียนไปล่มใส่ ผ้านผ้านใหม่นะครับใหม่นิดเดียวครับบ่ได้เสียหายหลายครับผมผมหมอด
มันบุ
เห็นเห็นก่อน
แล้วมั้งครับ
เอาไปเขียนจุดถูกไป
นุ่มอามนุ่มอามเห็นท่าน
เห็นก่อนนะครับ
เขียนจุดถูกไป
มอน
เขียนชื่อทูปไว้เขียนเอ้ย
จุดถูกไปจุดถูก
จุดบังคาราวะเพิ่นอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะ มาดีมางามมาขอโชคขอลาภบ่ได้มาดูหมิ่น
เอาเขียน เขียนเอาให้เขียน
บ่ได้มารบกวนปูที่ยังไงเนาะครับเนาะปูตา
เพราะว่าท่านผู้ชมครับคือเรามากันดึกดึกดื่นดื่นนะที่จริงว่าจะมาเอาใบเขียนใหม่เลย กับเพิ่นก็อยากมาให้เก่ามันถ่าแต่เว้นบุญ
เพราะช่วงนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวียกมีงาน
ผมไม่เวียก
เพิ่นบ่ได้มีงาน
ครับ
ถ้าเมื่อใดเวียกงานบ่ได้มาเลยอ่ะ
ว้าย ถ้ามื้อใดมีรถแห่มีงานศพเจ้าบ่เห็นหน้าบ่าวเขียดดอก
บ่ได้เห็นหน้าเบ้าเขียนหรอก
ไป
มือมือนึงจมไม่เอาเลยพ่อ
บางไหน
ถ้ามือใดคุยได้คนตายเฮ่ดิ
อืม
เฮ่แบบโอ้กูมี
เบ้าเขียนดีใจบ่
มีงาน
งานแล้วกูมีงานแล้วบัดนี้
โอ้ครับแมนอยู่ครับเพราะว่า
เออ บัดนี้นี่พ่อเมื่อใดบ่มีคนตาย งานบ่มีคน
เหงาติ
งาน
บ่ตายให้บัดนี้
โอ้
โอ้ยเขียดเอ้ย
เจ้าก็ได้แล้ว
ที่จริงอะก็บ่มีงานอะดีแล้วเข้าใจบ่
อืม
อืม
เออเจ้าของก็จะจอดจะเอาเงินงานจังสี่หลาย
แต่ว่าเพิ่นบริการน้ำเด้
เออเขาคงอยู่
เพิ่นเพิ่นบริการดีดีครับแต่ว่า
เออแต่ว่าเบ้าเขียดพอดีเที่ยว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 จังสี่ละอืม
เป็นงานอันนั้นดอกวะ
เพิ่นเพิ่นสิดีใจว่ามีงานแล้วนะครับท่านผู้ชม เออเนาะ
อ่ะมา
อ่ะ
อ่ะ
มามาบอกกล่าวคน
เออเป็นไงเป็นไงเอาไง
แม่ฮะ
พร้อมไป เอาจุดทำไม
พอแล้วไม่ไม่แล้วเกียร์พอแล้ว
เอามาแล้วพอแล้วโอเคมา
อืม
ท่านผู้ชมครับมาบอกกล่าวที่ศาลดอนปู่ตาไปพร้อมๆกันนะครับผมนะอ่ะสาธุ
ตั้งสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอามาวินบอกกล่าวเพิ่น
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตามื้อนี้ลูกหลานทีมงาน ช่องมาวินชาแนลนุบาลคนเดิมพอต้องแลคนเดิมปาต่อยคนมีเส้นพร้อมโดยเบ้าเกียรติก็ได้เดินทางมาหาปู่เพื่อมา อ่าสักการะกราบไหว้เพื่อนำของมาเซ่นไหว้ มากราบไหว้ปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ผู้มีความเมตตาสงสารคนในชุมชนผู้กำลังตกทุกข์ได้ยากและ เอฟ ซี ทั่วโลกมื้อนี้ลูกหลานทั้งสี่ช่องก็ได้เป็นสะพานบุญเพื่อนำโชคลาภไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกให้ได้รับ โชคลาภนำกันสู่ผู้สู่คน ขอได้โปรดให้ปู่นี่เมตตาสงสารให้โชคลาภด้วยการ เสี่ยงธูปแล้วก็เขย่าเซียมซีหรือปู่สิให้อันใดก็ขอให้เจาะจงมาสามโตตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นท่านให้กับ เอฟ ซี ทั่วโลกในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ปู่เมตตาสงสารให้สามโตตรงๆปังๆเด้อปู่เอ้ยสา
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ปังปังแล้วงวดนี้
ธุ
เป็นของขวัญปีใหม่รถ
สามตัวตรงๆส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เฮ้ย
อืม
นี่ไงใช่ละ
เอาไป
บ่คือจังอิหยัง
แนวตั้งถูกเฮา
ยางไป
เอาเอาตั้งดีกว่าเลย
เอาเขีย เอาเร็วเร็ว นะครับท่านผู้ชมเนาะ มาขอกันงวดงวดนี้นี่แหละนะครับท่านผู้ชมกับศาลดอนปูตา
ค่ะ
นะครับผมเนาะอืมแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เอาตรงเด้อ
แต่ว่า
ยืนกันอยู่หาคนนี่อ่าเอาวินต้องยืนตรงกันเอาไป
ว่า หืม
คอยเป็นหูปสามคนนี่ เข้าอยู่ในโลกหนึ่งได้พอ
หืม
สามคนอยู่ในโลกหนึ่ง
มีพอมีอามีเขียนอยู่ในโลกหนึ่ง
อืม
แต่มาวิ่งกับบัตรต่อยนี่
เห็นยัง
คือจังถึงไปใหม่ๆนี่ไหมโอ้ยดีเบิ่งพอแสงไฟมันขึ้นใส่ตาจากของไหมใส่หนา
ไปไส
อืมอืม
ไหม คือจังแบบ มันเป็นจังใดวะ
เป็นยังไง
เออเพราะว่าไฟ
ไม่
ไฟมันจะทอนไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นยัง
ว้าย
เฮ้ยอาบยัง
ได้ยินเสียงนะ
เห็นบ่
มีสติก่อน
ได้ยินเสียงหยัง แต่ว่า
เห็นแบบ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 
เมื่อกี้เห็นไหมท่านผู้ชม
เห็นแบบแบบป้องกัน
เมื่อกี้เห็นบ่
ตื่นเบิดแล้วค่ะ
ไม่เห็นนะท่านผู้ชมไม่มีนะ
เห็นบ่
ผมมองแล้วไม่มีนะ
เห็นแต่แสงไฟ
ไม่มีนะครับท่านผู้ชม
แสงไฟมันสะท้อนใส่หน้า
อืม มีไหม
เป็นยาถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะเอาขอเพิ่นไว้เอาขอเจ้าเส้นที่เร็วจุดทูปไป
ต้องต้องต้องไปชิดกล้องไอ้
ขอเลขเส้นที่เพิ่น
ต้องไปชิดกล้องไอ้ ว้าวว้าวว้าว
ขอเลขเส้นที่เพิ่นมาวิน เจ้า
แม่นบ่ท่านผู้ชม ไม่ค่อยเห็นนะครับผมถ้าผมเป็นผมจะทักท้วงแต่ไม่เป็นไร นึกว่า นิ่งๆไว้ก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเป็นยังเต็มที่เอาอีก
สาธุเด้อปู่ตาเอเมตตาสงสารให้โชคลาภสามโตตรงๆปังปังเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามโตตรงๆเด้อวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาธุ
เอา
ไม่แรกครับรวดหรอ
ออกแล้ว
เอา ออกแล้วขึ้นที่เพิ่นทวนสองไม้
ไม้แรก ไม้แรกกับไม้ที่สอง
อันหนึ่งอยู่ล่าง อันหนึ่งอยู่บน
อันนี้ไม้แรก
นี่เหรอ
ถูกต้องครับ
ไม่แรก
หมายเลข เซียมซีนะครับครั้งที่หนึ่งโลนสองไม้ เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
หาเอา นี่เด็กเจ็ดหา
ตรงกับไม่อยู่นี่อัน
ฮะ
เจ็ดห้านี่
เจ็ดหานี่เจ็ดหาเก้า
เออแมนดู
ตรงกันเลย
พ่อเลขไม่เอา
ท่านผู้ชม
เจ็ดห้า
ลองเบิ่งกันนะเจ็ดห้าแล้วโอเค
งาม
เจ็ดห้านะครับท่านผู้ชมนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ออกมาแล้วใหม่ที่สาม
สาธุ
หมายเลขสามครับ
คุณตาดีๆนะมัน
เจ็ด ห้า หกครับผม
หกกับเก้าตัวเดียวกันอันตรงกันเลยครับ
เอ้า
เออ
ไม่นี่
แมนอยู่
เจ็ดหาเก้า
เจ็ดห้าเก้า
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหา
ห้าเก้าเจ็ด
ขอโทษครับเป็น
หกเจ็ดหาเก้า
ห้าหก
เจ็ดห้าเก้าไปข้างล่างเห็นไหม
ตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
เออ
เจ็ดห้าเก้า
แมนสามโตเลย
เลขงาม
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีวะพอต้องแรง
สาธุสาธุสาธุ
เด็กค่อย
เลขเลขเลขอยู่ข้างหลังเฮานี่ต้น
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
แมนไม่อีกแล้ว
ตรงกันเลย
เจ็ดห้าเก้า
ตรงๆเลยเนาะ
เลขนี้ตัวนี้จะมาอีกแท้
ที่มาเจ็ดห้าหก
เคยเข้าเนาะเจ็ดห้าเก้า
แมน อย่าลืมว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
เลข เลขเซียมซี่เจ็ดห้าเก้าท่านผู้ชม
พี่น้องกันพี่น้องกันเก่ากับหกตัวเดียวกันครับพี่น้อง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้
ครับ ผมบอกพี่น้องถึงแล้ว
เอาเลขทูบไปสิเบิดแล้ว
ชมให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเด้อ
เอ้า เลขทูปมีเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
หาหนึ่งเจ็ด
เฮ้ย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงกันเลย
ตบมืออย่างนี้
คือตรงเดียวกันเฮ้ย
ดีใจ
อ๋อดีใจ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนิ่งๆเลยผมพยายาม
เอาเรื่องวันที่นี้เฮ้ย ตรงกัน
ตรงกันสามจุดเลยเพราะทางแรก
จะไม่ออกตัวไว้เลย นิ่ง
เลขเซียมซี่
เลขเซียมซี่เลข
ๆนิ่งๆไว้เลย
เลขไม่เลข
ทูบเลขไม่
นิ่งๆไว้เด้อ
ทูปตรงกันนะผู้ชม
จบนิ่งๆไว้เด้อ
มีห้า
เอาพยายาม
นี่แหละครับ
มีหนึ่งมีเจ็ด
ไปเจอ นะครับพยายาม
นี่แหละครับ
โอ้
คำที่ได้ที่เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมคันเพื่อที่ให้นะครับเนาะ
ครับ
เบิ่งเป็นแนวทางเลยครับเด้ออืม
ฟังแท้แน่นอนรู้ไหม
เดี๋ยวนะ ผมผมมองอะไรไม่ค่อยเห็น มันเหมือนจะมีอะไรแวบๆนะแต่ว่า ไม่ชัดเท่าไหร่ วิ่งคล้ายๆอีเลยคือจังแบบมันคือจังแบบ
ตาไล่บ่อ่ำ
เมื่อตาไล่เราเห็นอยู่แบบแบบเราบ่ค่อยชัดเจน
อันเห็นอยู่ไส
เห็นอยู่หลังต้นไม้ ทำสังเกตอยู่เด้
ที่ว่าคันคัน
แต่นี่ก็
เขามาขอเพิ่นคันเพิ่นนั่นเห็นนั่นเห็นนี่เรียกว่าเขาเด้
นั่นแหละเอ็มจีอย่าจ้องผมไม่ต้องจ้องผมหรอกผมจ้อง
เอา
โอ้หมอนี่จัดตื่นเบิด
เดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวจะจะไม่ต้องจ้องคอย
คอยได้เตือนเจ้า
มาเดี๋ยวเลขทูบกลัวเลขทูบสิล้มใหม่เหมือนพ่อดีแล้วใหม่ย่างคักข้าเพิ่นเบิ่งใช่ไหมลูกบาม
เลขทูบห้าหนึ่งเจ็ด
ห้าหนึ่งเจ็ด
นี่จังสีลม
ห้าหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชม
ห้าหนึ่งเจ็ดท่านผู้ชม
แต่ว่าหัวหาเนี่ยมันหาย มันเหมือนจะซันเข้าไปใช่ไหมน่ะ
เออคล้ายๆเป็นเลขเก้าป่ะ
อ่า
เป็นก็ได้
ไม่ไม่ มันเหมือนมันเหมือนจะมันมันมันเหมือนจะซันขึ้นไป ถ้าไม่ห้าหนึ่งเจ็ดก็หกหนึ่งเจ็ดหรือศูนย์หนึ่งเจ็ด
เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม
นะครับอืม
เป็นไป
ฟังครับ
อันนี้จะให้ให้วิเคราะห์เลยเพราะว่าฮะเดี๋ยวนะยังบ่อ่าเดี๋ยว
บ่เห็นหยังเด้ออันเห็นหยัง
เอาวินทำเห็นแสงอยู่หลังมาหันเอาวินไม่ใช่แสงแสงมาหัน
หยังมาใส่
เฮ้ยเอาวินท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชม
หยังอยู่ไส
ผมเห็นเพื่อนเห็นแสงอยู่ที่ทางบนข้างหลัง
ยังมาบาดเลยบ่
แมงมามาได้มาหันอีเห็นแสงมามาเลยอีจริงๆเนี่ยเอาวินเห็นดีเลยเห็นแสงมา
ไปเฮา
เฮ้ยคือบ่มีอย่างเงี้ย
เฝ้าอยู่เด้อ
อาม
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ย
เห็น
ไอ้บ้าเวียนคือตาดีแท้
เห็นเลยเอาวินเอาวินมาเอาวินเอาวินเลย
มันคือตาดี
เดี๋ยวจ้องนี่เองจ้องนี่เอง
ก็บ่เห็นหยังเลยล่ะบอกต้องเรียกคือบ่เห็นหยังหินี่
อันนี้ต้นใหม่โคโล
ก็ยืนอยู่กับต้นไม้เลยนี่
บ่มีหยัง
มีมา
โอ้ต้นบ่นี่ต้นใหม่โคโล
บ่มีหยังบ่มีหยัง
บ่มีเลยล่ะ
แต่ว่าบ่หันตาไล่บ่คล้ายๆ
บอไล่อำอำสังเกตแล้วบอไล่อีหลีบ่เป็นหยัง
เอาเบิ่งในกล่องเบิ่งในกล่อง
ถือว่า
จังซี่
ถือว่าเขาเคยเห็นผ่านมาแล้วนะครับไปท่านผู้ชม
มา
โอ้ยเกียด
บ่าวเกียรติเป็นหยัง
ยัง
เหยียบเหยียบ
เหยียบขากันสิไปท่านผู้ชมเดี๋ยวมาเบิ่งเลขถูกพร้อมกันครับจะว่าเสียงหยังเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ
เสียงแม่งยังบ่อ่าน
อยู่ในโกดเนี่ย
เบิ่งคักกันนะ
นี่กลัวนี่บ่
แม่น
ไป
บ่มีหยังเด้พี่ต่อยบ่มีหยังมีแต่มดแดง
ไปไปไปท่านผู้ชม
นี่ก็บ่มีเลยล่ะ
ไปดูครับไปดูครับ
ว้าย
ตาดีถึงมาวิ่นเนี่ย
นี่ยัง
ตาไล่ตัวนี้
เอาวิ่งยัง
เห็นหยัง
โอ้
เห็นยังบ่มี
คนที่เห็นดูเถอะโอ้ยฟังแท้
บ่ฮู้ดอก
ฟังแท้งวดนี้ฟังแท้ฟังแท้
บ่เห็นหยัง
ว่าวิ่นเห็นอยู่ผู้เดียว ไปท่านผู้ชม
ไป
เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมกันครับ
ทูบดูเลขทูบ
ว่าเพิ่นเห็นอีหยังเนาะครับเนาะ
เออ
ไปเบิ่งเลขถูกครับ
เลขถูกไม่หมดไปอ่ะ
เลขทูปใบเบิดแล้ว
เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
พอท้องแลเบิ่ง
นี่ครับท่านผู้ชม
ไปนะครับท่านผู้ชมไปดู
ดูด้วยครับเด้อ
ดูเลขทูบด้วยกัน
อ่าให้หมูเจ้าเบิ่งเอาเป็นหยังนะครับนะนี่คือ
กำลังเบิ่ง
หาหนึ่งเกตนั่นล่ะพอทองแลว่า
เอ้า
เนาะครับเนาะ
ตกลงเลขตัวไหนดี
ก็จังล่ะพอให้หมูเจ้าแปลเอานอกจากหาหนึ่งเกตท่านผู้ชม พอทองแลให้ซ้ำนี่ล่ะพอจบข่าวไปเอาเจ้าเลี้ยงเข้ามาอืมเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวไปดูเลขทูบ
ครับ เด้อครับเด้อมาเบิ่งขอโลกเรื่อยๆ
มายามใดเพิ่นก็ให้เรื่อยๆอีหลีเดะ
เพิ่นบ่ให้กลับบ้านมือเปล่า
แต่ว่าเอ้า
เลข
เลข
เด้อครับเด้อ
ห้า
ธูปเนาะ
คล้ายๆเป็นเลขหกนะครับท่านผู้ชมเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้ครับห้าหรือว่าเป็นศูนย์ก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชม เบิ่งขอโลกเรื่อย
เพราะว่าหัวเลขห้านี่รู้สึกว่าขาดไปประมาณ
ท่านผู้ชม
เอ่อยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวนะผมเห็นมันเป็นเลข
ครับลงมานี่ก็เป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ด
เลขเลขเครือไม้
เป็นห้าหนึ่งเจ็ดหรือหก
จานนะครับเด้อ
เจ็ด
นั่น
จานปู
เก้าหนึ่งเจ็ด
เอ้า
ท่านผู้ชม ได้ยินใช่ไหม
โอ้ย มาตรง
มากอกโลนมากอกโลน
มันดังอยู่ทางไหน
ตรงกับเลข
อ๋อ
ท่านผู้ชม
เซียมซี่ตรงกับเลขใหม่ครับท่านผู้ชม
บอกบอกกอกโลนใส่สังกะสี
จริงๆท่านผู้ชม
เอาตามนั้นนะครับ
มากอกโลน
ไปเนาะค่ะท่าน
กอก
โชคดี
ที่
ผู้ชม
เฮงๆปังๆ
กอกสุก
เดี๋ยว
นะครับ
ตัวช่วงนี้
ไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะ
สิบหกธันวาคมสองห้าสองหกโอ้ไม่ใช่ครับสองห้าหกหก
นี่ครับ
นี้เขาเป็นเลข
โอ้ยบอกผิด
เว้าผิดเว้า
บ่แม่น
บอกถูก
ถูกที่เจ้า
บอกเลขเนาะ
ครับทุกคน
นี่นะครับเด้อ เบิ่งเบิ่งกันนั่นนี่
ทีนี้จะว่าเป็นยังไงผมเป็นเพราะว่า
นี่เนาะค่ะ
แนวตักน้ำเพิ่นนี่
มันคล้ายๆกับว่างวดเนี่ยสิปังแท้แน่นอน
ขอให้แล้วเนาะค่ะกับดอนปู่ตา
พอต้องเรียเห็น
ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเห็นอีหยัง
ห้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชม
แบบ แปลกๆอยู่
ผมมีสองตัว
มีห้ามีหนึ่งมีเจ็ดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอา
หลังต้นไม้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เก้าแปดเลยนี่
เนาะค่ะเนาะ
นี่เป็นเก้า
ดวงแต่ละคนโชคแต่ละ
เอาเขียด
เก้า
คนก็บ่คือกันเนาะค่ะเนาะ
ห้าแปดแปดห้าเก้า
ไป
แล้วตรงนี้จะเป็น
ไปเบิ่งไปเบิ่ง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้
สี่เจ็ด
ไปเบิ่งเขียวยางก่อนเลย
วิจารณญาณในการรับ
นี่
อยู่ต้นไม้มีหยังบ่
ชมนะคะ
สี่เจ็ด
มีหยังบ่เห็นหยังบ่
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ
สี่เจ็ดเห็นเลขอา เลขเพีย
เห็นบ่มีหยังบ่
เพื่อสิไปตรงกับเลข
นี่ครับอยู่ใน
ของท่านผู้ชมที่
นี่แนวตักน้ำเพิ่นนี่
ตามความฝันหรือหยัง
สี่
ท่านผู้ชม
ต่างๆที่ได้มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ
เห็นยังไงคือยังสั่นนะครับเนาะ
ถ้าคนจะเป็นเก้าห้าแปด
ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนี่ยได้ไหมวะ
ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะ
ตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม เอีย เป็นอย่างนี้เลย
กับศาลดอนปู่ตา
คือว่าเป็นสิ่งเล่าให้เขาให้เบิ้งเบิ้งเบิ้งเลขมันนี้
นี่ครับ
เป็นไปได้ขนาดนั้นนะที่เจ็ดชัดเจนเนาะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ลายแอมทายเลยเจ้า
สี่เนาะอืม
นะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชม
เอาผู้ใดมักตัวใดเลือกเอาครับอยู่ในนี่
ตั้งเครื่องจะเป็น
เนาะค่ะเนาะ
อืม
เก้าห้าแปด
ถ้าว่ามาย่ามใดเนี่ยโอ้ยจะว่า
ไป
เอียก็
เป็นตาย้าน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
แต่ว่าก็
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ดีแน่คือมีพอต้องแลมานำ
เป็นหยังครับเพิ่นบ่ตื่นบ่ท่วง
นี่เนาะค่ะ เลขธูปเลขเซียมซีตรง
มึงนี่แม่นเนาะ
เห็นไหม
กันเลย
มึงนี่แม่นเนาะ
มีเจ็ดมีห้ามี
เจ็ดหาเก้า
โอ
เก้า
นะโนเจ็ด
แม่น
้
หาเก้า
แน่นอนแต่ว่า
เนี่ย
เดี๋ยวลงรถเข้า
มีเจ็ดมีห้ามีเก้าเนาะค่ะท่านผู้
ให้มาหลายงวดเด้นี่
นี่ครับท่านผู้ชมบ้านเห็นไหม
ชม แต่ว่าเลขหม้องนี้อย่าลืมว่า
มันมันดูห้าเป็นห้าหนึ่งเจ็ดนะท่านผู้ชม
งวดที่ผ่านมาก็เคยเข้ามาแล้วนะ
เหมือนศูนย์หนึ่งเจ็ดเหมือนห้าหนึ่งเจ็ด
อืมครับ
เขาเก่าเก็ตเป็นบ่
แม่นเก้าเจ็ดก็เข้า
อืม วันนี้แตะกอนสำคัญมันมัน
ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดหรือเป็นหก
มันมีหนึ่งแต่ว่าหนึ่งเสีย
มันมีหนึ่ง ที่ต่อท้ายเลขเก่าไปหนึ่ง
นี่
แม่น
เสีย
ครับเด้อ
โปรดใช้
อยู่
หนึ่ง
ยังเหลือ
ต้นไม้พอต้องเรีย
บ่มี
เจ็ดห้าเก้า
สู้ให้เบิ่ง
นะครับ
กับสาร
ตอนนี้ยังเหลือเจ็ด
งวดนี้
นะครับ
ห้าเก้า
อืม
อ่า
นะครับ
นี่เนาะค่ะ
เจ็ดกับหนึ่งพี่น้องกัน เก้ากับหกอะตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอ้าวตามนั้นนะครับ
อืม แม่นค่ะ
ก็
เลขธูปเลขเซียมซีตรงกันเลย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชม
บักกอกรถอีนี้
เอาโอ้ยอย่าลืมเก็บเมียน้ำเด้อไปตำบักหุ่ง
ดังอยู่ไสล่ะ อยู่ไสเขียด
เอาเอาไม่ไป
ฮะดังอยู่ไส
อืม อยู่อยู่ทางพุ่น
ทางพุ่นบ่
แม่น
มองมองหันพอท้องแลบ่จะกล้าไปปานใดวะ
มันจะลง น้ำมันสิไปบ่
บอไปเดี๋ยว
ใครแม่นบ่หัน
โอ้ยอย่าไปเด้อ
ท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อปูตา
นี่เนาะค่ะสถานที่
เพิ่นให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมบ่เคยพลาด
ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะดอนปู่ตา
คือผมไม่แปลกใจหรอกคือมีมันมีต้นต้นมะกอกด้วยท่านผู้ชม
ให้แม่นอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชม
ไม่แปลกใจเท่าไหร่ นะครับ
ถ้าเวลามาขอถ้ามี
ระวังเด้อไปทางนั้น
ถ้วยแก้วเพิ่นว่าก็สิให้
นี่แหละเอาว่า
นี่ติ
เป็นเลขถ้วยแก้วนำเนาะ
มัน มันเป็นธงหรือเปล่าแต่ถามไหมมันเป็นธงหน้าบ่
อืม
อืมแต่ว่าต้องมีไทบ้านเพิ่นมาทำความสะอาดแท้เด้อ
โอ้ทั้งแรง ระวังเด้อเจ้าแห่ง ขาบ่ให้ดีจะไปจะไปผู้เดียวเด้อ
ฮะ
เอาเดี๋ยว
ป่านี่มันป่าบ่ใหญ่นี่
อุ้ยซองซองซองเบิ่งเลขข้ามกันเด้อ
เอ้าเอ้า
ข้ามใหม่ไหม
เออเออเลข
นี่ครับท่านผู้ชมใช่ล่ะ
ไฟไหมไฟไหมท่านเลย
ข้ามไหม
หึ
ดีนะนุ่มอามเห็น
มันหยัง
เป็นเลขเท่าไหร่
อีเบอร์ด้วยแมนไว้ใหม่ผ้า
ท่านผู้ชม มันอีหยัง มันต้องเรียกว่าเป็นแสง บ่มีแล้วครับ เอ้ยล่าได้บัด บ่มีแล้วครับเด้อ อืมเพิ่นจอกอย่ามาตื่นอย่าถ่วงบุขาครับ
เลขมาแล้วนะครับ ตองเก้าสองสองกับสองสี่ครับผม
ไป เฮ้ย บ่ฮู้
นี่พอเห็นปะ เอาวิน ตอง ตองเก้าแล้วก็สองสองกับสองสี่สองสองทับสองสี่เห็นไหม อ่า
นี่ครับท่านผู้ชมนะครับ
เห็นปะ เอาวินมาเลย
ครับเบื้องต้นไม้ต้นนี้เด้อนี่
ส่งให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เป็นสองสองกับตองเก้านะครับ ข้างล่าง สองสองสองสี่แล้วก็ ตองเก้าอยู่ด้านบนนะครับท่านผู้ชม
เนี่ย
นะครับโอเคครับ
เนี่ย
คนดูที่อ่านมากขึ้นดูจริง
เฮ้ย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 
ครับ ยัง
เดี๋ยวเอาไปเราไปเอาวิน
ไป
เออบ่มี
เพิ่นหันพักกระทวงหยังตองเก่าตองหยัง
เออเลขพัน
โอ้เลขพัน
เลขน้ำเบอร์อยู่บนพัน
โอ้ครับ
โรงแรมนึกว่าอะไรท่านผู้ชมขอโทษขอโทษทีขอโทษทีนะครับขอโทษทีด้วยครับ
หกหกเก้าเก้านี่ตองเก้าตอง
งามตัวสนะ
แม่น
โอ้
โอ้ทางนี้แล้วเนาะตองเก้า
หกหกเก้าเก้า
แม่นกับสองสอง
หกหกเก้าเก้า
สอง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 สี่นี่
หกหกเก้าเก้าก็สองสองพนเพิ่นมา
อุ้ย ข้างล่างมีหนึ่งหนึ่งสองสองทับสองสี่ นี่
อืมครับได้ยินแล้วครับเนาะอืมเพิ่นตัวเราว่าอยู่บางหัน
แล้วก็ตองเก้าเนาะค่ะ ตามนั้นเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้พอต้องแลเบิ่งบ่นี่
นี่เอามาที่นี่
เบิ่ง
ไปละนี่ครับเด้อท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่งลายนี่
ตัวเลข
นี่แหละครับเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นเป็นจังไดแล้วครับเนาะนี่ละ
นี่เนาะค่ะ
คุณเอา
แล้วก็ขยับทีนะครับก็
ครับ
ได้แล้วนะครับได้ตัวเลข
สองสองสองสี่
ข้างในนะครับก็
เอาท่านผู้ชม
ให้ดูเป็นแนวทางไว้นะครับท่านผู้ชม
มาที่นี่ ก็ให้เบิ้งเป็นแนวทางสิละครับ <coughs> เอามาที่นี่ทีล่าได้บัด
นี้ก็จะได้กราบลา
ท่านผู้ชม มาที่นี่พอท่องเดินคนแรกก็สิ
ตาม ที่ทั้งบ้านนะครับ
ขอล่า
สุขภาพ
ว่าหมู่เจ้าเนาะครับเนาะ
แรงโชคดีนะครับ
เนาะครับเนาะ
สำหรับการมาขอโชคลาภท่านปู่ตามือนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับได้รับโชคลาภใน
นี่ครับ
ในการมาขอโชคลาภนี้
นี่นะครับเนาะท่านผู้ชมพอต้องแลคนเดิมก็สิขอลาท่านผู้ชม
ท่านต้องผ่านเราตอนรับ
เออ นะครับเนาะขอลาท่านผู้ชมแต่เพียงสำนีนะครับเนาะท่านผู้ชม
ใดกับ
เออแล้วก็
สมหวัง
พรุ่งนี้เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆนะครับเนาะเฮ้ย
ตั้งใจ ท่าน
พอต้องแลเหยียบยังนี่
ท้ายนี้นะครับก็ขอให้
นี่ครับเนาะเมื่อเบิ่งเลขจานก็นะ มีบ่นี่มาเหยียบจานพอดี อยู่หน้ารถมาวินชาแนล มาวิน ท่านผู้ชม นี่ครับ ยางมาขึ้นมาตรงกับหน้ารถมาวินชาแนล มีเลขบ่ครับท่านผู้ชม เกิดขึ้นได้เบิดนะครับเด้อ นี่แหละครับจานปูเด้นี่ เกิดขึ้นได้เบิดเด้มีเลขอีหยังบ่
โอ้ย
โอ
ให้ล่ะ
จานรถดีจังพ่อ
้ยรถดี
เฮ้ย นี่นะ
เอ้าโมเป็นรถคันดีบ่ดี
ท่านผู้ช มรถดีพอนะจะได้สิบางสันให้ล่ะ
อ่า
สองหกสี่สามท่านผู้ชม
ครับผม
รถดีพอนะเอา
ตามนั้นนะครับ
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการในการรับชม หรือระวังระเบิดตัวนั้น
ว่าอยู่หีอย่างงุ่มงุ่มเหมือนแต่เล็กเลย
เฮงเฮงรวยๆสวยๆงามๆพ่อศาลปู่ตาให้โชคให้ลาภ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อจบข่าวลาตรีสวัสดิ์สวัสดีครับไป อืม